ถ้าพูดถึงพระเกจิผู้ยิ่งใหญ่ผู้ที่ฝากทั้งวิชาอาคม ตำรายา และวัตถุมงคลไว้ไม่รู้จบ หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของหลวงปู่บุญขันธโชติ พระเกจิแห่งวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม เมื่อวานนี้เอิญมีโอกาสได้ไปสักการะท่านมาด้วยตัวเอง บอกเลยค่ะว่าบรรยากาศขลังและน่าประทับใจมาก วันนี้ก็เลยอยากพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ไปสัมผัสบารมีของท่านด้วยกัน เอิญได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก ทั้งวัด ทั้งพิพิธภัณฑ์ของใช้จริง และวัตถุมงคลที่เลื่องลือ รับรองว่าคลิปนี้พิเศษจริงๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เริ่มจากก้าวแรกที่เดินเข้าไปในวัดกลางบางแก้วนะคะ สิ่งที่สัมผัสได้ทันที คือความสงบศาสนสถานเก่าแก่ยังคงตั้งตระหง่าน อิฐแต่ละก้อน หินแต่ละชิ้น ไม่ใช่แค่ของเก่าๆที่ตั้งอยู่เฉยๆนะคะ แต่มันคือหลักฐานที่เล่าเรื่องราวมากว่าร้อยปี หลวงปู่บุญขันธโชติ ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้ว ท่านเกิดปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งอยู่ในยุคของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ท่านละสังขารเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สิริอายุได้ แปดสิบเจ็ด ปีนะคะ บวชตั้งแต่วัยหนุ่ม และต่อมาท่านได้มาจำพรรษาที่วัดกลางบางแก้ว ที่นี่เองที่ทำให้ชื่อเสียงของท่านขจรกระจายจนกลายเป็นพระเกจิที่ผู้คนรู้จักกันทั่วประเทศ และชื่อของหลวงปู่บุญก็ผูกพันกับวัดกลางบางแก้วอย่างแยกไม่ออก หลวงปู่บุญเป็นพระที่ใฝ่รู้ทั้งพระธรรมบาลี การแพทย์แผนโบราณ และตำรายาสมุนไพร หลวงปู่บุญท่านสำเร็จวิชาอาคมอย่างเข้มขลัง แต่สิ่งที่ทำให้ผู้คนศรัทธาเหนือสิ่งอื่นใด คือเมตตาอันเต็มเปี่ยมที่ท่านมีต่อทุกคน ทั้งชาวบ้านทั่วไปนะคะ ใครเดือดร้อนท่านก็ช่วยเหลือ ใครสิ้นหวังท่านก็ชี้ทางสว่างให้ มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาจากสายลูกศิษย์เล่าตรงกันว่าบุคลิกพิเศษของท่านคือ ดวงตา ดวงตาท่านจะดูดุ เวลาหลวงปู่บุญมองใคร สายตาจะนิ่ง ขรึม แต่แฝงด้วยเมตตา ใครที่ได้สบตาต่างรู้สึกเกรงใจ และตั้งใจฟังทุกคำสอน ต่อมา เราจะเข้าไปยังพิพิธภัณฑ์ของวัดที่นี่นะคะ ที่เก็บรักษาของใช้ส่วนตัวของหลวงปู่บุญไว้มากมาย ทั้งตำรายาเก่า สมุดข่อย และเครื่องใช้ที่ท่านเคยใช้จริง สิ่งที่ทำให้ชื่อเสียงของหลวงปู่บุญเลื่องลือไปทั่วแผ่นดิน นั่นก็คือวัตถุมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ไม่ว่าใครได้ครอบครอง ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ศักดิ์สิทธิ์จริง ขลังจริง และเปลี่ยนชีวิตมานักต่อนักแล้ว เริ่มจากของดีอันดับแรกเลยนะคะ เบี้ยแก้ เบี้ยแก้ของหลวงปู่บุญนี่ใช้หอยเบี้ยแท้เป็นหลัก ภายในบรรจุด้วยมวลสารตามตำรับโบราณ แล้วหุ้มด้วยผ้าชุบรักปิดทองอีกชั้น เชื่อกันว่าป้องกันคุณไสย ภูตผี และภัยอันตรายทั้งปวง หลายคนเล่าว่าเคยรอดพ้นจากเหตุร้ายมาได้ เพราะมีเบี้ยแก้ของหลวงปู่บุญติดตัว ต่อมาเหรียญเจ้าสัวค่ะ เหรียญนี้หลวงปู่บุญท่านสร้างขึ้นเพื่อหาปัจจัยบูรณะวัด แต่พอออกมาแล้วผู้คนกลับเรียกติดปากว่าเหรียญเจ้าสัว เพราะใครได้บูชามักค้าขายดี กิจการรุ่งเรือง บางคนที่เกือบล้มละลายก็เล่าว่าพอได้เหรียญเจ้าสัวมา กิจการกลับพลิกฟื้นจนร่ำรวย และอีกหนึ่งสุดยอดตำรับคือผงจินดามณีค่ะ สูตรโบราณที่หลวงปู่บุญปรุงขึ้นเอง ใช้สมุนไพรหายากนับสิบชนิด ผสมกับผงพุทธคุณที่เกิดจากการลบคาถาในสมุดข่อย จากนั้นหลวงปู่บุญนำมาปลุกเสกจนกลายเป็นลูกอมผงจินดามณี ใช้ได้ทั้งอมแก้กระหาย บำรุงกำลัง และยังเป็นเครื่องราง เมตตาคุ้มครอง บางส่วนนะคะ ท่านก็นำมาสร้างเป็นพระผงจินดามณีค่ะ แม้พิมพ์จะดูเรียบง่าย แต่ความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่เนื้อพระ ซึ่งท่านปรุงเองทุกขั้นตอน และอีกสิ่งหนึ่งที่พิเศษมากๆนะคะ เอิญจะพาไปดูก็คือเรือของหลวงปู่บุญที่ท่านเคยใช้จริง ปัจจุบันนี้ก็ยังเก็บรักษาไว้บริเวณวัด ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์นะคะ เอิญได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณลุงผู้ดูแลเรือลำนี้ จะพาไปฟังบางช่วงบางตอนที่ท่านเล่าความรู้สึกกันนะคะ
จังหวัดเป็นเจ้าคณะคล้ายๆเจ้าคณะภาคครับ
ใช่จะไปส่วนใหญ่
ต้องดูแลสามสี่จังหวัดต้องใช้
อืม
ใช่ส่วนใหญ่ไปต่างจังหวัดน่ะจะใช้เรือพวกนี้
เรือนี้นะ หลังเป็นหลังเก๋งเขาเรียกเรือหลังเก๋งเรือกันยา
อ๋อ หลวงปู่นั่งไปใช่ไหมคะ?
เขาตรงนั้นก็ไม่รู้ว่าหลวงปู่
<chuckles>
แกวเองรู้มีลูกศิษย์เต้าก็ไม่รู้นะ
อ๋อ เหร
อืม
คุณลุงบอกว่าแม้จะเป็นเพียงการได้เช็ดถูทำความสะอาดเรือ แต่สำหรับท่านมันคือความสุข เหมือนได้ใกล้ชิดกับหลวงปู่บุญอยู่ตลอดเวลา และเรื่องราวของหลวงปู่บุญก็ยังคงไม่สมบูรณ์นะคะ ถ้าเราไม่ได้พูดถึงศิษย์ผู้สืบต่อวิชาของท่าน ศิษย์เอกคือหลวงปู่เพิ่ม ปุณณวัฒโน ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดจนได้รับวิชาแทบทุกแขนง จนถูกขนานนามว่าเงาของหลวงปู่บุญเลยค่ะ ซึ่งท่านก็เป็นเกจิที่โด่งดังมากๆเช่นกัน ต่อมาก็คือหลวงปู่เจือปิยสีโล ก็ได้รับการถ่ายทอดมาจากหลวงปู่เพิ่มอีกทีนะคะ โดยเฉพาะการปลุกเสกเบี้ยแก้ที่โด่งดังไม่แพ้ครูบาอาจารย์ เล่ากันว่าเวลาเสกเบี้ยแก้ ทั้งศาลาจะเงียบสนิท แม้แต่เสียงลมก็ยังหยุดพัด เป็นเครื่องยืนยันว่าสายวิชาของหลวงปู่บุญยังคงสืบต่อกันมาไม่เสื่อมคลายจนถึงวันนี้ วัดกลางบางแก้วยังคงเป็นศูนย์รวมศรัทธา ผู้คนมากมายยังหลั่งไหลมากราบสักการะไม่ขาดสาย ก่อนจะจบคลิปนี้เอิญขอกราบขอบพระคุณ คุณลุงผู้ดูแลเรือเจ้าหน้าที่ทางวัดกลางบางแก้ว ที่เมตตาเล่าเรื่องราว อนุญาตให้ถ่ายทำนะคะ ทำให้เรื่องเล่าในวันนี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้เอิญขอบารมีของหลวงปู่บุญขันธโชติ รวมทั้งบารมีของครูบาอาจารย์ ลูกศิษย์สายตรง ทั้งหลวงปู่เพิ่ม และหลวงปู่เจือ จงคุ้มครองทุกท่านที่รับชม ให้แคล้วคลาดปลอดภัย มีความสุข ความเจริญ และสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการนะคะ สำหรับวันนี้ เอิร์นเอิร์นเล่าเรื่องต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ